หาผู้คนมากมายด้วยหัวใจ ที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุณีจำปาแก้วนะคะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลหนองขานะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มีกิจกรรมเอามื้อสามัคคีของทีมงานนักพัฒนา พื้นที่ต้นแบบของอำเภอปทุมราชวงศานะคะ ซึ่งได้กำหนดเอาแปลงของคุณพ่อสักกรินคุณแรงนะคะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ นะคะทุกคนวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ท่านพัฒนาการจังหวัดได้ลงมาเอามื้อสามัคคีกับพวกเรานะคะ ก็รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ก็ขอต้อนรับท่าน
แล้วก็มาอยากมาดูน้องๆนะคะ ให้กำลังใจด้วยว่า น้องๆนักพัฒนาพื้นที่นะคะ เราได้ทำกิจกรรมอะไรมั่งนะคะ
ชาวบ้าน พร้อมเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านได้ เห็นว่า รากฐานของการทำ พอเพียง เป็นรากฐานของ เกษตรกรรมโดยแท้จริงที่ทำแล้วเรามีพออยากพอกินนะครับ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสม
ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้มี ขุดเราขุดให้พร้อม ซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์
เลี้ยงพืช The soil and let the soil feed the plant เจียมไถออยไถเจียมตะนัง เจียมเพชรอึเพชรเจียมละทิวแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศพ กิจกรรมแรกของเฮามื้อนี้ก็คือการห่มฟางเฮากะเอาฟางมาเนาะค่ะกะมาย้ายรอบต้นมันแล้วก็ ให้มันห่างจากต้นนี้หนึ่งฝ่ามือเด้อค่ะแล้วก็ ความหนาของมันนี่ก็ให้หนึ่งฝ่ามือตั้งขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ ห่มฟางเพื่อหยังเพื่อ เก็บความชื้นในหน้าดินแล้วก็กำจัดวัชพืชที่มันสิเกิดขึ้นพร้อมนะคะได้ประโยชน์สองอย่าง โอเค
ปุ๋ยสูตรเร่งด่วน7 วันใช้ได้เลย ส่วนผสมมีลำ น้ำหมัก แล้วก็มูลสัตว์ ทำพอชุ่มไม่ให้แฉะ
อันนี้เราผสมกี่วันใช้ได้ครับเนี่ย
7 วันครับ สูตรด่วน7 วัน 7 วัน 15 วัน 30 วันหยุดร้อนใช้ได้เลย
อืม
พูดง่ายๆเอามือแหย่ลงแหย่เข้าไปถ้าไม่ร้อนเอาไปใช้ได้เลย
ทีนี้สูตรนี้เร่งส่วนไหนของพืชบ้างครับ
เป็นเร่งผลครับ ตัวนี้เร่งผล
อืม
เร่งผลพูดง่ายๆว่าแทนสูตร15 15ครับ
อื
ถ้าเคมีก็15
ม
15ครับ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากกิจกรรมที่เอามื้อสามัคคีของพวกเราของทีมนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอปทุมราชวงศา ซึ่งหวังว่า จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ จะทำให้ท่านได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ ส่วนกิจกรรมในคราวหน้าจะมีอะไรบ้างนั้น รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ะ
เอาแรงไปให้ลานรถให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำ